สวยเหมือนในหนังเลย ยามลูกม่วง ต้องกินลูกม่วงสินะ หือ จัดจานซะแร่แพงเลย แอะ แอะ มะจะทำอะไรนั้น ต้องใช้ข้าวเหนียวไม่ใช่เหรอ แอะ แอะ แบบนี้ต้องเรียกว่าข้าวกล้องมะม่วง น้องขายของให้มะสักอีก ข้าวกล้องเจ็ดสายพันธุ์มีแบบ 1 กิโลด้วยนะ
เก่งจริงๆ เลยนะ วันนี้นะจ๊ะ มะจะหุงข้าวกล้องค่ะ แล้วก็มะจะใส่ข้าวเหนียวไปด้วยนะคะ มะจะทำข้าวเหนียวมะม่วง แต่เปลี่ยนจากข้าวเหนียวเป็นข้าวกล้องเจ็ดสายพันธุ์ค่ะ อัตราส่วนที่มะใส่นะคะ ก็จะใส่ข้าวกล้องเจ็ดสายพันธุ์ 1 แก้วครึ่ง แล้วก็ข้าวเหนียวอะ 1 กำมือค่ะ ใส่น้ำ 1.5 ส่วนนะคะ ก็จะได้ข้าวประมาณนี้เลยค่ะ มีความหนึบๆ มันๆ หรอยมากเลยค่ะทุกคน มะว่าหรอยหวาข้าวเหนียวปกติเลยนะ นี่เลยจ้า ราดกะทิฉ่ำๆ นะคะ เป็นเมนูของหวานที่ดีต่อสุขภาพจริงๆ นะ ได้กินของหวานแล้วก็ไม่รู้สึกผิดนะคะ มะม่วงสุกเป็นผลไม้ตามฤดูกาลเนาะ คือแบบว่าทำให้ผู้ใหญ่กินก็มีความรู้สึกว่าอร่อยแถมได้ประโยชน์จ้ะ อยากได้แล้วจ้า พิกัดมะไว้ในตะกร้านะคะ แถมโปรโมชั่นด้วยนะ